กำเนิดปราสาทตาควาย แห่งเทือกเขาพนมดงรัก ที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา กลางแนวเทือกเขาพนมดงรักอันกว้างใหญ่ มีปราสาทหินแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ในความเงียบของป่า ปราสาทที่มีชื่อว่าปราสาทตาควาย ชื่อที่ฟังดูแปลก แต่ซ่อนเรื่องราวกว่าพันปี สวัสดีครับ มีเรื่องเล่าวันนี้ จะพาทุกคนเดินทางไปสำรวจ หนึ่งในโบราณสถาน ชายแดนที่ลึกลับ และงดงามที่สุดของอีสานใต้ พร้อมค้นหาคำตอบว่าปราสาทตาควายเกิดขึ้นได้อย่างไร ใครสร้างและทำไมถึงมีชื่อแบบนั้น ภูมิประเทศและชื่อ ปราสาทตาควายตั้งอยู่ที่บ้านไทยนิยมพัฒนา ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ถ้าเรามองจากแผนที่มันแทบจะชิดกับแนวชายแดน ตรงข้ามกับจังหวัดอุดรมีชัย ของกัมพูชา ชื่อตาควายฟังดูเรียบง่าย แต่มีเรื่องราว บางคนว่ามาจากชื่อชาวบ้าน ที่พบปราสาทนี้ครั้งแรกชื่อตาควาย บางคนว่ามาจากคำในภาษาขอม ตากระบือ หรือตากุลบี คำนี้อ่านยากมากครับ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ เอาเป็นว่าความหมายนะครับก็คือหมายถึงควายเหมือนกันนะครับ สะท้อนความเชื่อมโยงของสองวัฒนธรรม ที่อยู่ร่วมแผ่นดินนี้มานานนับพันปี บริบทประวัติศาสตร์ยุคขอม เพื่อความเข้าใจปราสาทตาควาย เราจะย้อนกลับไปราวพันปีที่แล้ว ในยุคที่อาณาจักรขอมรุ่งเรือง อาณาจักรนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่นครธม หรือที่เรารู้จักกันดีว่าอังกอร์ และแผ่อำนาจมาถึงที่ราบสูงโคราช และเทือกเขาพนมดงรัก นักโบราณคดีเชื่อว่าปราสาทตาควาย ถูกสร้างในช่วงปลายยุคนครวัด ถึงต้นยุคบายน ราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หรือราวคริสตศักราช 1100 ถึง 1200 สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ถึงพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ครองราชย์ เป็นยุคที่ศิลปะขอมถึงจุดสูงสุด และศาสนาฮินดู โดยเฉพาะพระศิวะ มีอิทธิพลสูงมาก ลักษณะสถาปัตยกรรม ถ้ามองจากมุมสูง ปราสาทตาควาย เป็นปราสาทแบบจัตุรมุข มีมุขยื่นออกทั้งสี่ด้าน ด้านตะวันออกยาวที่สุด เพราะเป็นด้านหน้า ฐานล่างทำจากศิลาแลง ส่วนบนใช้หินทราย ก่อเรียงแน่นโดยไม่ใช้ปูน ห้องกลางหรือครรภคฤหะ เป็นที่ประดิษฐานเทวรูป หลังคาเป็นทรงพุ่มปราง ซ้อนลดหลั่นกัน5ชั้น สถาปัตยกรรมนี้สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องจักรวาล ยอดปรางหมายถึงเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาลของฮินดู ที่น่าสนใจคือ ปราสาทแห่งนี้แทบไม่มีลวดลายสลักประดับเหมือนปราสาทขอม เช่นปราสาทพนมรุ้ง หรือพิมายนักวิชาการบางคนจึงมองว่า อาจเป็นปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นแต่ยังไม่แล้วเสร็จ หรือเป็นเพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเล็ก ในเครือข่ายของปราสาทชายแดน การไม่มีลวดลายไม่ได้แปลว่าไร้ค่า แต่กลับสะท้อนถึงความเรียบง่าย ของศรัทธาในยุคปลายขอม ที่เปลี่ยนจากฮินดู ไปสู่พุทธศาสนามหายาน ซึ่งเน้นภายในมากกว่าภายนอก บทบาททางศาสนาและความหมายชายแดน พื้นที่นี้อยู่บนแนวเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมโบราณ เชื่อมอีสานและกัมพูชา จึงมีปราสาทหินเรียงรายตลอดแนว เช่น ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทตาเมือน และปราสาทตาควาย หน้าที่ของปราสาทตาควาย จึงอาจไม่ได้มีแค่พิธีกรรม แต่เป็นสัญลักษณ์ของการครอบครองแผ่นดิน เหมือนหลักศิลาแห่งอำนาจอาณาจักรขอม ลองจินตนาการดูนะครับว่า เมื่อพันปีก่อน ควันธูปลอยขึ้นเหนือยอดเขา เสียงสวดสันสกฤตดังก้องในหุบเขา นักบวช พราหมณ์ และชาวบ้านในชุมชนรอบๆ มารวมกันที่ตรงนี้ บูชาพระศิวะ เพื่อขอความคุ้มครองจากเทพเจ้า ความสำคัญยุคปัจจุบันและข้อพิพาทชายแดน เพราะตั้งอยู่บนแนวชายแดนพอดี ปราสาทตาควายจึงมีประเด็นทางการเมืองระหว่างไทยกับกัมพูชาหลายครั้ง คล้ายกับกรณีปราสาทเขาพระวิหาร ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่รอบๆ แต่ถึงอย่างนั้น นักโบราณคดีทั้งสองฝั่ง ก็ยังร่วมมือกันศึกษาเป็นระยะ ทุกวันนี้ปราสาทตาควาย ยังอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากร และถือเป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดี ที่สะท้อนความสัมพันธ์ของสองชาติ ในอดีต หินทุกก้อนของที่นี่ ไม่ใช่เพียงร่องรอยอดีต แต่คือพยานแห่งวัฒนธรรม ร่วมกันระหว่างคนสองฝั่งภูเขา วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า ปราสาทตาควาย ไม่ได้เป็นเพียงกองหินเก่าในป่า แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ ที่บอกเราว่าครั้งหนึ่งที่นี่คือศูนย์กลางของศรัทธา และจุดเชื่อมต่อของอารยธรรมขอมโบราณ เสียงลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่างหิน มันกำลังเล่าเรื่องราวของคนในอดีตให้เราฟังอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแนะนำมาได้ครับ มีเรื่องเล่าเรื่องราวที่อยากให้คุณได้รู้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ